สวัสดีโซเชียลแคม ตื่นแล้ว เดินแบบงงๆ ผม ที่ไม่ได้หวี ฉันชอบแอปนี้ แอปนี้สวยจัง ใครนี่อีนี่นี่ ขนาดมันตื่นมันยังสวย แอปนี้มันคุ้มเงินเหลือเกิน ขนาดสภาพโทรมๆมันยังสวย ตื่นมาไม่ล้างหน้าแปรงฟันมันยังสวย ฉันชอบแอปนี้ จากโทรมๆไม่ว่าจะโทรมขนาดไหน หน้ามันก็ยังสวย I love you this app. โอ้ยดูสิดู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 ด้านหน้าก็ยังสวยค่ะ ไม่ว่าจะด้านซ้าย ไม่ว่าจะด้านขวา ไม่ว่าจะด้านหน้า ด้านหลัง เนี่ย ต้องทำ ไม่สวยอย่างเดียวนะ เซ็กซี่มาก โอ๊ยหลงรักตัวเอง หลงรักภาพในกระจก อืม ฉันรักเธอ แอปเฟซ